สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนนะครับวิชาประวัติศาสตร์นะครับอย่างวันนี้นะครับก็จะยังอยู่ในเรื่องของอารยธรรม อินเดียและจีนนะครับซึ่งอินเดียเนี่ยเราก็ได้สะท้อนวัฒนธรรมอารยธรรมต่างๆออกไปหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านอาหารนะจำได้ไหมที่มีแกงมัสมั่นหรือแกงเครื่องเทศต่างๆที่ใช้นำเข้าจากอินเดียนะครับแล้วก็มีการใช้เครื่องดนตรีที่มาจากอินเดียเช่นฆ้องหรือแตรสังอะไรพวกนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับการทำพิธี นอกจากนี้ยังมีเรื่องของวรรณกรรมคือเรื่องรามเกียรติ์นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มาจากมีต้นกำเนิดมาจากอินเดียนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมนะครับแต่เป็นอารยธรรมจีนนะ จีนเนี่ยก็จะมีความใกล้ชิดนะครับโค้ชคิดว่ามีความใกล้ชิดกับคนไทยเนี่ยมากกว่านะครับทางวัฒนธรรมอินเดียอีกนะเนื่องจากว่า ในยุคหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะสังเกตได้ว่า มีการอพยพของชาวจีนเนี่ยนะครับมาอยู่ในไทยค่อนข้างเยอะ บางทีอาจจะเป็นย่านย่านหนึ่งเลยอย่างเช่น โบเบ้สำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะสำเพ็งหรือ เยาวราชอะไรเงี้ยครับก็จะมีคนจีนอยู่กันเป็นแถบเลยนะครับนะคือ ที่เราเห็นปัจจุบันนี้อาจจะเป็นดูเหมือนคนไทยแต่บรรพบุรุษของคนแถวแถวที่โค้ดว่าเนี่ยก็อาจจะมาจากจีนนะครับเพราะเลยมีเชื้อสายจีนอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ไปต่อกันเลยนะครับ นะครับการเข้ามานะครับเรามาเริ่มกันที่การเข้ามานะ คนจีนนะเข้ามาด้วยวิธีไหน นะครับคนจีนอย่างที่โค้ชบอกว่า อย่าง การอพยพที่จะเห็นในปัจจุบันนี้จะมา ดูได้จากไหนว่ามาจากการอพยพนะครับคือคนจีนถ้าอยู่ในไทยอยู่ในบริเวณไหนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเขาจะอยู่กันตรงนั้นอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับพอ รับรู้ได้ว่า คนนี้เดือดร้อนก็ช่วยกันนะครับนี่คือการอพยพมาเป็นกลุ่มคนนะครับ ก็มี หลักฐานที่พบนะครับคือ เป็นจดหมายเหตุนะครับเป็นบันทึกต่างๆนะครับว่า มีการเดินทางมาติดต่อกับไทยนะครับมากมายในยุคหนึ่งนะครับคือกษัตริย์ฟูนัน นะครับได้รับบันทึกอาณาจักรฟูนันตั้งแต่ เป็นตั้งแต่ ศตวรรษที่9นะครับคือปัจจุบันนี้ศตวรรษที่21ถูกไหมนะครับก็ตั้งแต่ยุคนั้นนะครับว่ามีการนำ ว่ามีชาวจีนอพยพเข้ามาในไทย นะ หลักฐานชิ้นที่2นะครับก็คือซากเรือสำเภาจีนนะแล้วก็เครื่องถ้วยชามนะก็ไอ้พวกเครื่องถ้วยชามหรืออะไรพวกนี้นะครับมันสามารถตรวจสอบอายุได้นะครับนักเรียนว่า มันเกิดในยุคไหนนะครับมันพบในยุคไหนนะ มีบุคคลสำคัญนะครับบุคคลสำคัญในการเผยแพร่อารยธรรมจีนเข้ามาในไทยเนี่ยนะครับก็คือพ่อค้านะครับเป็นพ่อค้าลักษณะคล้ายๆกับอินเดียเลยนะคือมาทางพ่อค้าเหมือนกันเริ่มมีการติดต่อค้าขายนะครับและภิกษุและนักการทูตนะครับโดยใช้เส้นทางคือทางบกและทางน้ำ มาทางเหนือนะครับก็จะผ่านติดกับทางเมียนมาหรือพม่าในปัจจุบันนี้นะครับก็ มีเส้นทางสำคัญคือแม่น้ำโขงนะครับเข้ามาทางแม่น้ำโขง นะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงก็จะติดกับยุนนานนะครับยุนนานคือพูดง่ายๆคือยุนนานเนี่ยเป็นเมืองเขาเรียกว่าอะไรเมืองชายแดนของทางจีนนะครับแล้วก็จะเชื่อมกับฝั่งแม่น้ำโขงและอาจจะผ่านพม่ามาอะไรมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เลียบมาทาง ช่องแคบมะละกาด้วยนะครับช่องแคบมะละกานะเป็นทางตอนใต้นะ ทีนี้มาดูเรารู้ไปแล้วว่าเขาเข้ามาด้วยวิธีไหนนะครับชาวจีนนะครับเข้ามาด้วยอพยพหรือเข้ามาโดยการล่องเรือหรือการค้าขายกันแล้วแต่นะครับทีนี้มาดูอิทธิพลที่เขา ทิ้งไว้นะครับว่า ชาวจีนเนี่ยพอเข้ามาแล้วสร้างอะไรไว้ในประเทศเราบ้างนะครับด้านศาสนานะครับนะก็จะมีลักษณะของความเชื่อที่เป็นลัทธิขงจื้อนะครับพูดง่ายๆก่อนโค้ชจะอธิบายง่ายๆก่อนว่าศาสนาที่เขานำเข้ามาเนี่ยมันคือเราใช้ศาสนาเดียวกันคือศาสนาพุทธนะครับแต่รูปแบบของพิธีกรรมต่างๆจะค่อนข้างแตกต่างกัน นะ และจะลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับก็เช่นพิธีไหว้เจ้านะครับนะหรือศาสตร์จีนตรุษจีนนะครับพิธีไหว้พระจันทร์อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะมีการกินเจนะครับซึ่งเป็นแน่นอนเลยว่าเป็นคนจีน นะแต่มันก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำให้คนเป็นคนดีนะครับมีมารยาทรักสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้ นะครับนี่คือวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันของเรากับของจีนนะ ส่วนด้านภาษานะครับก็มีหลายคำที่เป็นการนำภาษาจีนมาใช้เป็นคำยืมนะครับเช่นคำว่าโต๊ะเก้าอี้เตียงตาชั่งอะไรพวกนี้นะครับเหมือนที่เราเรียนไปในคำยืมนะ คำพวกนี้นะครับก็จะมาจากภาษาจีนมาจากคำจีนนะสังเกตง่ายๆนะครับภาษาจีนส่วนมากจะมีไม้ตีและไม้จัตวานะครับเช่น ก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคำมาจากจีนนะครับก็จะเป็นลักษณะของคำจัตวานะ ต่อไปทางด้านสถาปัตยกรรม นะครับ ก็นอกจากถ้าเป็นทางฝั่งอินเดียก็จะมีเรื่องของรามเกียรติ์ถูกไหมฝั่งจีนนะครับก็จะมี ถ้าใครสังเกตถ้าใครเคยเห็นนี่วัดพระเชตุพนนะครับ ก็จะเป็นยักษ์จีนนะครับนะเฝ้า ประตูนะเฝ้าประตูนะก็เป็นอาจจะสื่อถึงประมาณว่า คุ้มกันภัยนะครับ แล้วก็เหมือน ชาวจีนอาจจะชอบมาบริเวณวัดนี้ แล้วก็ได้ทำการตั้งรูปปั้นนี้ไว้นะครับนะ เครื่องดนตรีจีนนะครับ ก็พวก ปี่นะครับ ปี่ก็ถือเป็นของจีนนะฉาบก็ของจีนเห็นจีนเขาใช้เชิดสิงโตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วรรณกรรมที่สำคัญนะครับ นี่ก็เราน่าจะรู้จักกันนะไซอิ๋วนะซุนหงอคงรู้จักไหม นะครับ ที่มันมี เป็นลิงอ่ะนะครับ ที่มันเป็นลิงอ่ะนะแล้วก็สามก๊กนะครับ นอกจากนี้ก็ในด้านของอาหารนะครับ ก็เราเรียนรู้สิ่งที่น่าจะ ก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับอาหารเลยนะครับ ทิ้งวัฒนธรรมไว้คือหนึ่งคือบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวพวกนี้นะครับ หรืออาหารจีนต่างๆเนี่ยอยู่ในไทยเยอะมากนะครับ พวก ขนมจีบซาลาเปาอะไรพวกนี้ก็มาจากจีนทั้งนั้นนะครับ หรือบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการใช้ตะเกียบนะครับ คนไทยเมื่อก่อนใช้มือกินข้าวถูกไหม แล้วก็มาถึงยุคนึงก็ใช้ช้อนใช้อะไรก็แล้วแต่ใช้กะลาตักอะไรก็แล้วแต่ แต่พอคนจีนเข้ามาคนไทยใช้ตะเกียบได้ครับ นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของการทิ้งอารยธรรมไว้นะครับ ของชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในไทยนะ มีการวิธีการทำหลากหลายนะครับ เหมือนอาหารจีนก็มีการย่างการผัดการต้มนะครับ เหมือนคนไทยเลยนะครับ แต่ว่าที่จะเป็นลักษณะที่สำคัญเลย แล้วก็คล้ายกับของไทยคือการนึ่งนะครับ การนึ่งนะของคนจีนชอบนึ่งแบบนึ่งปลาเป็นตัว นึ่งหมูทั้งตัวอะไรแบบนี้นะครับ หรือนึ่งพวกติ่มซำ พวกขนมจีบอะไรแบบนี้ก็ใช้นึ่งหมดเลยนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือวัฒนธรรมจีนหรืออารยธรรมของจีนที่ส่งผลมาในไทยนะ วันนี้มีการบ้านเกี่ยวกับวัฒนธรรมและอารยธรรมจีนประมาณ 5 ข้อ นะครับ ใคร ที่ทำแล้วก็ รู้สึกว่า ไม่ยากเท่าไหร่โค้ชดูแล้วไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไม่ยากเท่ากับ อินเดียน่าจะยากกว่านะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็โค้ชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ